วัสดีครับ เดอะปานามาทีม NP ลำดับที่ 49 จากโรงเรียนนายางกักพิทยาคมครับ คราวนี้เราจะพามาดูการใช้ AI ในการตรวจสอบการเย็บหูแมสที่ได้มาตรฐานและไม่ได้มาตรฐานนะครับ โดยใช้โปรแกรม Sierra Core แล้วก็จะใช้คำสั่งที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูหุ่นยนต์แขนกลนะครับ เมื่อตรวจพบว่า แมสไม่ได้มาตรฐานหุ่นยนต์ก็จะทำลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะกลับคืน ขออีกหนึ่งรอบครับ ประมาณนี้นะครับ
อย่างนี้ด้วย
นี่ครับ
เอาออกเอาหน้าออกใส่แมสด้วยมันถึงจะเป็น
ยกกล้องออกครับ ถ่ายครับ นี่ก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ แน่นอนครับ นี่นะครับ
นี่ครับไม่ได้ใส่แมสนะมันจะเป็นสีม่วงครับ
ครับ แต่ผมต้องหาแมสใส่ก่อนนะครับ
แต่ว่าโปรแกรมมันอาจจะ เลือนๆหน่อยเพราะว่าพวกผมก็ไม่ได้ชำนาญขนาดนั้น
ครับ ส่วนปัญหาที่พบก็จะเป็น โปรแกรมมันไม่ค่อยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เห็นไหมมันยังม่วงนะแล้วมันก็จะมีแรปเขียวมา
ใช่ครับ
ไม่ได้ activate ยังไม่ได้ลายเซ็น ยังไม่ได้ลายเซ็น
อ๋อ แล้วก็
ยังไม่ได้ลายเส้น
ขอลายเส้นไปแล้วก็ยังไม่ได้ลายเส้นด้วยครับ
เนื่องจากคอม
เนื่องจากคอมเครื่องเก่ามัน ไม่ไหวแล้วเลยต้องมาได้ใช้เครื่องใหม่ครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ